นี้เป็นพิธีบวชพระสังฆราช ศีลบวชพระสังฆราชเป็นศีลขั้นสูงสุด หรือขั้นสมบูรณ์ของศีลบวช ซึ่งผู้ได้รับศีลบวชจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอาจารย์สอนความเชื่อ เป็นสมณะและผู้อภิบาล คำสอนของสังคายนาวาติกันที่สองคริสตุสดอมินุส ผู้ได้รับศีลบวชจะได้รับการปกมือและเจิม เป็นเครื่องหมายแห่งการรับพระจิตเจ้า เพื่อแต่งตั้งให้ท่านสืบตำแหน่งหน้าที่ สืบต่อจากอัครสาวกของพระคริสตเจ้า เพื่อประกาศพระวรสาร ดูแลประชากรของพระคริสตเจ้า และโปรดศีลศักดิ์สิทธิ์ พระศาสนาจักรจึงให้มีการขับร้องบทเพลงเชิญพระจิตเจ้าเป็นอันดับแรก กราบเรียนเชิญพระอัครสังฆราชหลุยจำเนียรสันติสุขนิรันดร์ประธานพิธีบวช พระสมณทูตพรชางอินนำและพระสังฆราชฟิลิปบรรจงชัยรา พระสังฆราชผู้ร่วมพิธีบวช ที่ด้านหน้าพระแท่น เชิญยืนขึ้นและเชิญขับร้องบทเพลงเชิญพระจิตเวนีเครอาตอร์ หนังสือเพลงหน้าเก้า
Veni Creator Spiritus. Emite Spiritum tuum et celebuntur Alleluia. Oremus. Deus qui corda fidelium Sancti Spiritus illustratione docuisti, da nobis eodem Spiritu recta sapere et eius semper consolatione gaudere. Per Christum Dominum nostrum.
ลำดับต่อไปเป็นพิธีเสนอตัวผู้ได้รับการแต่งตั้ง และพิธีสอบถามและอ่านสารแต่งตั้งจากสมเด็จพระสันตะปาปา ตามประเพณีและกฎเกณฑ์ของพระศาสนาจักรแต่โบราณเป็นต้นมา เรียนเชิญคุณพ่อเปโตรทวีชัยศรีวรกุล พระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ เป็นผู้เสนอผู้ได้รับการแต่งตั้งแด่พระสังฆราช และขอให้ท่าน บวชผู้รับการแต่งตั้งนี้
พระคุณเจ้าบิดาที่เคารพรักยิ่ง พระศาสนาจักรแห่งอัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสง ขอพระคุณเจ้าบวชคุณพ่ออันตนวีระเดชใจเสรี ให้รับหน้าที่เป็นพระสังฆราชด้วย
ท่านมีคำสั่งแต่งตั้งจากสมเด็จพระสันตะปาปาหรือไม่
เรามีพร้อมแล้ว
จงอ่านให้ฟังเถิด
คุณพ่อเปโตรทวีชัยศรีวรกุล รับสารแต่งตั้งจากพระสมณทูตพรชางอินนำ แสดงสารต่อหน้าพระสังฆราชและที่ประชุมประชากรของพระเจ้า แล้วอ่านคำแปลจากภาษาละตินให้ที่ประชุมได้รับทราบ
ฟรังซิสพระสังฆราชผู้รับใช้บรรดาผู้รับใช้พระเจ้า ขอส่งความปรารถนาดี และพระพรพระสันตะปาปาถึงลูกที่รักของเรา อันตนวีระเดชใจเสรี สมาชิกคณะสงฆ์อัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสง ผู้ซึ่งจนถึงบัดนี้เป็นอุปสังฆราชที่นั่น และได้รับเลือกให้เป็นพระอัครสังฆราชของอัครสังฆมณฑลเดียวกัน ถ้าพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า ควรได้รับการสรรเสริญในบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่พระองค์ทรงใช้ เพื่อสำแดงพระอานุภาพ และทำการอัศจรรย์ต่างๆ พระองค์ก็ยิ่งควรได้รับการสรรเสริญมากยิ่งขึ้นอีก ในพระนางพรหมจารีมารีนิรมนที่พระองค์ทรงทำพระองค์เองขึ้น ในพระครรภ์ของพระนาง เพราะฉะนั้น เราซึ่งมีภาระหน้าที่ดูแลฝูงแกะของพระองค์พระผู้เป็นเจ้า ภายใต้การปกครองคุ้มครองของพระมารดาผู้ทรงศรีของพระศาสนาจักร จึงพยายามจัดหาผู้ปกครองดูแลที่เหมาะสมแก่ชุมชนพระศาสนาจักรแต่ละแห่ง เนื่องจากว่าณบัดนี้ เราเห็นว่าอัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสง ซึ่งเมื่อพระอัครสังฆราชหลุยจำเนียรสันติสุขนิรันดร์ พระดอนที่นับถือของเราได้ลาเกษียณ กำลังรอคอยผู้อภิบาลที่ถูกต้องของตนตามกฎหมายอยู่ เราจึงคิดว่าท่าน ลูกที่รัก มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จำเป็น ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่อุปสังฆราชมาแล้วเป็นอย่างดีจนถึงบัดนี้ โดยแสดงความรักต่อพระคริสตเจ้าและพระศาสนาจักรของพระองค์ ดังนั้น เราจึงเห็นว่าท่านเหมาะสมที่จะรับพันธกิจเป็นพระสังฆราช เพราะฉะนั้น หลังจากที่ได้รับฟังความเห็นของสมณกระทรวงประกาศพระวรสารแก่มวลชนแล้ว อาศัยอำนาจเต็มบริบูรณ์จากบรรดาอัครสาวก เราจึงแต่งตั้งท่าน ให้เป็นพระอัครสังฆราชแห่งอัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสง พร้อมกับสิทธิจำเป็นต่างๆ ที่ตามมา และยังกำหนดให้ท่านต้องปฏิบัติตามกฎประมวลกฎหมายของพระศาสนาจักรด้วย ก่อนจะรับพิธีบวชเป็นพระสังฆราช ซึ่งท่านจะรับหน้าที่ใดภายนอกกรุงโรมจากพระสังฆราชคาทอลิกองค์ใดก็ได้ โดยปฏิบัติตามกฎพิธีกรรมที่กำหนดไว้ ท่านจะต้องทำพิธีประกาศความเชื่อคาทอลิก และสาบานตนแสดงความซื่อสัตย์ต่อเรา และผู้สืบตำแหน่งต่อจากเรา ท่านจะต้องแจ้งให้คณะสงฆ์ และประชากรผู้มีความเชื่อของท่านรับทราบการเลือกท่านให้รับตำแหน่งนี้ เราขอเตือนเขาทั้งหลายให้ต้อนรับท่าน และเชื่อฟังท่านด้วยความรัก ลูกที่รัก อาศัยคำเสนอวิงวอนของพระมารดาของพระเจ้า พระราชินีของบรรดาอัครสาวก เราวอนขอพระคริสต์เจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ประทานจิตแห่งความจริง ความรักแก่ท่านอย่างเต็มเปี่ยม เพื่อท่านจะได้ประกาศความยินดีแห่งพระวรสารทั้งด้วยวาจาและกิจการแก่ฝูงแกะ ซึ่งท่านได้รับมอบหมายให้ดูแล ให้ไว้ที่กรุงโรมณมหาวิหารลาเตรัน วันที่ 13 พฤษภาคม คริสตศักราช 2020 ปีที่ 8 ในสมณสมัยของเรา พระสันตะปาปาฟรังซิส
ให้เราตอบพร้อมกันว่า ขอขอบพระคุณพระเจ้า
ขอขอบคุณพระเจ้า ขอขอบพระคุณพระเจ้า
และให้เราแสดงความเห็นชอบและความยินดีด้วยการปรบมือ พระสังฆราชผู้เป็นประธานเทศให้โอวาทแก่ที่ประชุมและแก่ผู้รับพิธีบวช
พี่น้องที่รักยิ่ง ท่านทั้งหลายจงเข้าใจให้ดีว่า พี่น้องของเราผู้นี้ได้รับการเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปถึงขั้นสูงส่งเพียงใด ในพระศาสนาจักร
การถวายคำสัญญาของผู้รับแต่งตั้ง เพื่อความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งพระสังฆราชจะถามผู้ที่จะรับพิธีบวชต่อหน้าประชากร ถึงความเชื่อที่จะต้องรักษาไว้และภารกิจที่จะต้องปฏิบัติ
ระเบียบแบบแผนแต่โบราณของบรรดาติปิตาจารย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์สั่งให้ไต่ถามผู้ที่รับพิธีบวชเป็นพระสังฆราช ต่อหน้าประชากรถึงความเชื่อที่จะต้องรักษาไว้ รวมทั้งภารกิจที่จะต้องปฏิบัติ ดังนั้นท่านภราดรที่รัก ท่านสมัครใจจะปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมาจากบรรดาคณะสาวกและมอบให้แก่ท่านอาศัยการปกมือของเราพร้อมกับพระพรของพระจิตเจ้าจนสิ้นชีวิตหรือ
ข้าพเจ้าสมัครใจเช่นนั้น
ถ้าท่านสมัครใจประกาศข่าวดีเรื่องพระคริสต์เจ้า อย่างซื่อสัตย์โดยไม่ละเว้นหรือ
ข้าพเจ้าสมัครใจเช่นนั้น
ท่านสมัครใจจะรักษาประมวลของความเชื่อตามธรรมประเพณีที่ได้รับมาจากบรรดาคณะสาวก และรักษาไว้ในพระศาสนาจักรตลอดมาทั่วทุกแห่งหนนั้นให้บริสุทธิ์ครบถ้วนหรือ
ข้าพเจ้าสมัครใจเช่นนั้น
ท่านสมัครใจจะเสริมสร้างพระกายทิพย์ของพระคริสต์เจ้า คือพระศาสนาจักรของพระองค์และจะดำรงอยู่ในเอกภาพของพระศาสนาจักรพร้อมกับคณะพระสังฆราชภายใต้อำนาจปกครองของผู้สืบตำแหน่งของนักบุญเปโตรอัครสาวกหรือ
ข้าพเจ้าสมัครใจเช่นนั้น
ท่านสมัครใจแสดงความเชื่อฟังอย่างซื่อสัตย์ต่อผู้สืบตำแหน่งของนักบุญเปโตรอัครสาวกหรือ
ข้าพเจ้าสมัครใจเช่นนั้น
ท่านสมัครใจจะดูแลประชากรศักดิ์สิทธิ์ของพระเป็นเจ้าพร้อมกับบรรดาพระสงฆ์และสังฆานุกรผู้ร่วมงานของท่าน ในฐานะบิดาผู้ใจดีและนำเขาเหล่านี้ไปในหนทางแห่งความรอดพ้นหรือ
ข้าพเจ้าสมัครใจเช่นนั้น
ท่านสมัครใจจะแสดงตนเป็นผู้อ่อนโยนมีเมตตากรุณาต่อคนยากจน ผู้ไร้ที่อยู่อาศัยและผู้ขัดสนทั้งหลายโดยเห็นแก่พระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าหรือ
ข้าพเจ้าสมัครใจเช่นนั้น
ท่านสมัครใจจะแสวงหาบรรดาผู้มีความเชื่อที่หลงไป เสมือนแกะที่หลงทางและนำกลับมารวมในแกะฝูงเดียวขององค์พระผู้เป็นเจ้าเยี่ยงผู้เลี้ยงแกะที่ดีหรือ
ข้าพเจ้าสมัครใจเช่นนั้น
ท่านสมัครใจจะอธิษฐานภาวนาไม่หยุดหย่อน ต่อพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ เพื่อประชากรศักดิ์สิทธิ์และปฏิบัติหน้าที่สังฆราชอย่างไร้ที่ติหรือ
ข้าพเจ้าสมัครใจเช่นนั้น ทั้งนี้โดยอาศัยพระเจ้าทรงช่วยเหลือ
ขอพระเจ้าผู้ทรงเริ่มกิจการดีในตัวท่านแล้วโปรดให้กิจการดีนั้นสำเร็จลุล่วงไปเถิด
ก่อนที่ผู้รับพิธีบวชจะได้รับการปกมือ เราวิงวอนอัญเชิญพระจิตเจ้าเสด็จมา เพื่อแต่งตั้งท่านให้เป็นพระสังฆราช ผู้รับการแต่งตั้งและทุกคนในที่นี้จะถ่อมตัวลงเฉพาะพระพักตร์พระองค์ ด้วยความสำนึกว่าตนเองไม่เหมาะสม จึงขอพระองค์ประทานพระคุณและพละกำลังให้สามารถปฏิบัติหน้าที่อันหนักนี้ เชิญยืนพระสังฆราชสวดบทภาวนา
พี่น้องที่รักยิ่ง ให้เราอธิษฐานภาวนาขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพและพระทัยดีประทานพระหฤทัยสถานอย่างอุดมบริบูรณ์แก่ผู้รับใช้แก่ผู้รับแต่งตั้งนี้เพื่อพระศาสนาจักรจะได้รับผลประโยชน์ต่อไปด้วย
ผู้รับการแต่งตั้งจะนอนราบกับพื้นเป็นเครื่องหมายแห่งความสุภาพถ่อมตนสูงสุดต่อพระคริสตเจ้า และเชิญทุกคนคุกเข่าเชิญขับบทร่ำวิงวอนหนังสือเพลงหน้า18
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้า โปรดฟังคำวอนขอของข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดหลั่งพระหฤทัยสถานแห่งสมณภาพ ลงเหนือผู้รับใช้ผู้นี้ของพระองค์ และประทานพลังแห่งพระพรของพระองค์แก่เขาด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน คณะพระสังฆราชเชิญยืน พี่น้องสัปบุรุษเชิญนั่ง ต่อไปนี้เป็นพิธีที่สำคัญที่สุด คือการปกมือเหนือศีรษะของผู้รับแต่งตั้ง โดยพระสังฆราชผู้บวชและพระสังฆราชทุกองค์ ซึ่งหมายถึงการส่งพระจิตเจ้าเพื่อแต่งตั้งท่านให้ดำรงตำแหน่งหน้าที่เป็นพระสังฆราช ผู้รับแต่งตั้งคุกเข่าต่อหน้าพระสังฆราชประธานพิธีบวชเพื่อรับการปกมือจากท่านและจากคณะพระสังฆราช การวางหนังสือพระวรสารเหนือศีรษะ พระสังฆราชผู้บวชวางหนังสือพระวรสารซึ่งเปิดอยู่ เหนือศีรษะของผู้รับแต่งตั้ง เป็นเครื่องหมายแห่งการรับภาระอันหนักยิ่งของผู้ประกาศและสอนพระวรสารของพระคริสตเจ้าแก่มวลชน
ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาของพระเยซูคริสต์
พิธีเจิมศีรษะ พระสังฆราชผู้บวชจะเจิมศีรษะของผู้รับพิธีบวชด้วยน้ำมันคริสมา เป็นเครื่องหมายเสริมอีกครั้งหนึ่งแห่งการแต่งตั้งผู้รับศีลบวช ให้เป็นผู้มีส่วนในสังฆภาพของพระคริสตเจ้าในชั้นสูงสุด และให้ได้รับพระคุณพระพรฝ่ายจิตอย่างอุดมบริบูรณ์
ขอพระเจ้าโปรดให้ท่านมีส่วนในมหาสมณภาพของพระคริสต์เจ้า ชโลมท่านด้วยน้ำทิพย์และประทานพระพรฝ่ายจิตให้ท่านอย่างอุดมบริบูรณ์ด้วยเถิด
พระสังฆราชมอบหนังสือพระวรสารให้แก่ผู้รับพิธีบวชเป็นเครื่องหมายของการรับภาระหน้าที่แห่งการประกาศพระวรสารของพระคริสตเจ้า
จงรับพระวรสารและเทศสอนพระวาจาของพระเจ้า ด้วยความภาคเพียรและตามคำสอนที่ถูกต้องเถิด
พิธีมอบแหวน ผ้าปัลลิอุม หมวกสูงของพระสังฆราช และไม้เท้าของผู้อภิบาล ต่อไปนี้เป็นการสวมแหวน มอบปัลลิอุม สวมหมวกสูง และมอบไม้เท้าผู้อภิบาลให้แก่ผู้รับพิธีบวช แหวนเป็นเครื่องหมายแห่งความรักและความซื่อสัตย์ต่อพระศาสนาจักรเจ้าสาวของพระคริสตเจ้า
จงรับแหวนนี้เป็นเครื่องหมายถึงความซื่อสัตย์ท่านจงประดับตนด้วยความเชื่อผ่องแผ้วปกป้องพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์เจ้าไว้ให้บริสุทธิ์ผุดผ่องเถิด
ปัลลิอุมเป็นเครื่องหมายแห่งการเป็นอัครสังฆราชในสังฆมณฑลแขวงที่มีสังฆมณฑลอื่นรวมอยู่ด้วย
จงรับปัลลีอุมที่นำมาจากที่ฝังศพของนักบุญเปโตร ข้าพเจ้าขอมอบปัลลีอุมนี้แก่ท่าน เดชะพระนามขององค์สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส เป็นเครื่องหมายถึงอำนาจปกครองอัครสังฆมณฑล เพื่อท่านจะได้สวมภายในเขตปกครองของท่าน เป็นเครื่องหมายของเอกภาพสำหรับท่าน เป็นหลักฐานความสัมพันธ์กับสันตสำนัก เป็นพันธะแห่งความรักและเครื่องปลุก ความเข้มแข็ง
หมวกสูงเป็นเครื่องหมายบอกการเป็นสมณะชั้นสูงสุดของพระคริสตเจ้า ซึ่งจะต้องให้ทุกคนเห็นประจักษ์ถึงความศักดิ์สิทธิ์ในตัวท่าน
จงรับหมวกนี้ ขอให้ความสว่างแห่งความศักดิ์สิทธิ์ปรากฏเด่นชัดในตัวท่าน และเมื่อพระผู้เลี้ยงสูงสุดจะทรงสำแดงพระองค์ ท่านจะเหมาะสมไปรับมงกุฎรุ่งโรจน์ที่ไม่มีวันร่วงโรยเลย
และไม้เท้าเป็นเครื่องหมายแห่งการอภิบาล การดูแลฝูงแกะหรือกลุ่มคริสตชน ที่พระเจ้าทรงมอบให้ดูแล
จงรับไม้เท้าซึ่งเป็นเครื่องหมายงานอภิบาล และจงเอาใจใส่ดูแลฝูงแกะที่พระจิตเจ้าทรงแต่งตั้งท่าน ให้เป็นพระสังฆราชปกครองพระศาสนาจักรของพระเจ้า
พิธีบวชพระสังฆราชสำเร็จสมบูรณ์แล้ว พระสังฆราชผู้บวช เชิญพระสังฆราชใหม่นั่งบัลลังก์ ท่ามกลางบรรดาพระสังฆราชและรับการสวมกอดแสดงมิตรภาพจากบรรดาพระสังฆราชทุกองค์ เชิญยืนและเชิญขับร้องบทเพลงสดุดีที่ 95 หนังสือเพลงหน้า 28